สวัสดีครับ ผมนายแพทย์กิตติพันธ์ ฤกษ์เกษมครับ วันนี้มีปัญหาพิเศษนะครับ ซึ่ง เราอาจจะไม่ได้คิดนะครับว่ามาจากโรคหลอดเลือดดำขาแดงเกินไป หรือขาดำเกินไป อันที่หนึ่งคือขาแดงฮะขานี่อาจจะมีแดงได้ทั้งขา ถ้าคนไข้มีไข้นะฮะแล้วก็ปวดเนี่ยอันหนึ่งก็คือมีการติดเชื้อที่ผิวหนังครับ ซึ่งภาษาทางแพทย์เขาเรียกเซลลูไลติสนะฮะก็คือการติดเชื้อที่ผิวหนัง อีกประการหนึ่งเนี่ยถ้าท่านมีเส้นเลือดขอดอยู่เนี่ย ท่านอาจจะมีอาการขาแดงได้เช่นกันนะเกิดจากอาการซึ่งเลือดคั่งนะฮะเพราะมีเส้นเลือดขอด แล้วก็มีผิวหนังอักเสบนะฮะโดยเฉพาะเหนือตาตุ่มนะซึ่งการรักษานี้ต้องรักษาเฉพาะกับเรื่องของเส้นเลือดขอดนะครับ ในกรณีอย่างเงี้ยถ้าเราไปรักษาแบบการติดเชื้อกันในกรณีแรกเนี่ยหลงทางเพราะเราไม่ได้แก้ที่ต้นเหตุของการเป็นเส้นเลือดขอดนะซึ่งในกรณีนี้อาจจะต้องพันขาหรือทำเลเซอร์เส้นเลือดขอด ทีนี้กลับมาอีกปัญหาหนึ่งคือขาดำ ขาดำเนี่ยนะมีสาเหตุจากอะไรได้บ้าง อันที่หนึ่งนะครับอาจจะเกิดจากสีผิวหนังผิดปกติเป็นโรคผิวหนังครับ อันนี้ก็พบได้ ลักษณะของผิวหนังดำเนี่ยจะเป็นจุดๆๆๆเล็กๆครับ อันนี้จะเป็นลักษณะของโรคผิวหนัง เป็นสีผิวหนังที่ผิดปกติ ทีนี้อันที่2เป็นมะเร็งของผิวหนัง อันนี้เป็นเซลล์ของมะเร็งผิวหนังอาจจะเป็นไฝเป็นอะไรมาก่อนเสร็จแล้วโตปวดมีเลือดออกนะอันนี้ก็เป็นมะเร็งผิวหนังเป็นสีดำนะฮะประการที่3คนไข้เนี่ยมีผิวหนังเป็นปื้นดำเป็นปื้นๆโดยเฉพาะเหนือข้อเท้าหรือตาตุ่มเนี่ยอันนี้มักจะมาจากหลอดเลือดดำรั่วหรือเป็นเส้นเลือดขอดนะฮะ ยิ่งถ้าท่านมีเส้นเลือดขอดเห็นชัดเนี่ยการมีผิวหนังสีดำบริเวณเหนือตาตุ่มเนี่ยอันนี้เป็นลักษณะมาจากเส้นเลือดขอด ซึ่งไม่ว่าจะแดงดำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ควรมาพบแพทย์ครับอันนี้ไม่ใช่เป็นภาวะที่ปกตินะครับ อย่านอนช้านะครับ เมื่อท่านมีแล้วควรจะไปพบแพทย์หรือหมอใกล้บ้านครับ สวัสดีครับ